หนีห่าว หนีห่าว อุ๋งอิ๋งหนีห่าวแปลว่าอะไรอย่าง หนีห่าว
เขาบอกว่าหีห่าวคือหีเขียวบอกเขาไป
หนีห่าวเว้นหีห่าว ทางนี้ก็อาญะตัวนี้ปาโต
ถ้าจะไวอะครับเข้าแถวว่าไวนะครับ
เอาละครับบรรยากาศกีฬาส่งFCกลับบ้านนะครับพี่น้องโอ้เบิ่ง เป็นเต้ยล่าครับพี่น้องFCก็ได้ อาญะ มื้อนี้ เบิ่งเอารถ พักขนาด บ๊าย บาย นะครับ บรรยากาศทรงกีฬาครับอีสานครับรอบนี้ พอกันไหมครับวันที่1 ธันวาครับ สถานที่รอฟังอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ว่าตารางงานจะอยู่ที่ไหน เปลี่ยนเกือบ หมูเด้งหมูเด้ง <laughs> หมูเด้ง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 
ถ้าไวอะนะครับเข้าแถวทีละคนจะไวมากเลยนะครับ
อีลาเดินทางท่านบ่ที่30นะ ฮะ ไป ครับสิเมื่อป้าแล้วบ่ เดินทางท่านบ่ล่ะวันที่30นะ <laughs> ก็อยู่ไกลกันแถงงานแหม <laughs>
มากันโหลดมันก็ได้พอ200อยู่
เสื้อเหลือแต่ไซส์ใหญ่
เหลือแต่ไซส์ใหญ่นะครับ
ใหญ่กับเล็กไปเลยใหญ่กับเล็ก
เสียนอนดูว่าการใส่ว่าไปญี่ปุ่นเลย
ไซส์ใหญ่มีครับผมไซส์เท่าไหร่มาเด้ออีเบอร์อยู่นี่นะไปมันเด้อ ใครจะเอาเสื้อไปหลังเวทีนะครับไซส์ใหญ่ครับ
<laughs> ทางปุ่นกับมวนกรุ๊บทางปุ่นก็ได้ FC พ่อการใส่ FC เสียนนท์ทางปุ่นก็ได้มวนกรุ๊บ
รัตนาภรณ์นะครับ
ทางนี้ก็ติงบ่ค่อยติงมาเลยทางนี้
มันหมด
เราจะโตเราจะโตวะ
3XL ครับ เหลือแต่ไซส์กลางเอา ใช่ครับในเพจรัตนาภรณ์นะครับ ครับผมมันช้าหน่อยแต่ว่าได้ไป
โอ้คัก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 ครับมาส่งอีหลาครับอีสานมื้อนี้ เอเล่ครับ อัญญะ I love you ที่ไผ่บูสิเว้าใส่บ่ เพื่อน
กลับแค่5 วันเอง
เออ
4 วันเอง
<laughs> 4 วันเห็นขึ้นหน่อยลูกเรื่อยลูก
งั้นไม่ต้องกลับหรอก
<laughs> ถ้างั้นไม่ต้องกลับหรอก
ว่ากลับไปแล้วก็ไปอุดรคือเก่ามาไปอุดร
<laughs> วันนี้วันที่23 24แล้ว อีก6 วัน
มาเจเจมออยู่ค่ะวันเดียวกัน เห็นไหมแค่5 วันเอง กลับไปอุบลหนูก็นั่งเครื่องกลับมาเดี๋ยวพ่อ
งานอยู่ใส่ก่อน อยู่เจเจมอก่อน
ก่อน
เจมอนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสองครับ
แล้วก็ไป
นั่งเครื่องไปอุบล
ใช่ใช่
มีเครื่องแล้วมันบ่ อ๋อมีแล้วเนาะ
เครื่องผู้ใหญ่ลูก
แล้วหนูจองไว้อยู่หมอชิด
บ่ แม่เครื่องรถไถ
หนูจองหัวแล้ว
บ่อ๋อมันคืออยู่บ่อชิด
หนูนั่งเครื่องจากหมอชิดไปลง แล้วก็นั่ง ตุ๊กๆจาก บขส
เออ
พี่ว่านี่คือหนาหน่อย
ไม่ได้โยนสักใบเลย
เออ มาอะไรส่งท้ายมาอะไรส่งท้าย
หนูว่าไปหลังเวทีดีกว่าได้จากเก็บ
เพิ่นเข้าใจ
เดี๋ยวเชิญหลังเวทีนะจ๊ะ
เอาละครับ ป้าหลังเวทีป้าให้เพิ่นเก็บของ เดินทางไกลนะครับมื้อนี้ เพราะว่าทีมงานเพิ่นก็ต้องเดินทางไกลเนาะ อ้าวผู้ใดก็ <coughs> ไปหาอีหลาหลังเวทีเพื่อนแม่บี อ่อนซ้อนลูกสาวหลาย ครับผม เอาสำหรับที่นี่ฝากไว้สวัสดีนะครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับรบกวนติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ลงคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ